ความจริงกับหมอหมูหรือว่ารองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชมสวนะคะมาที่เหตุสลดที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนวัดลาดประดุกเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาการเสียชีวิตของน้องนักเรียนม.3 ตอนที่เรียนวิชาคอมพิวเตอร์ตอนแรกนะคะกระแสข่าวออกมาบอกว่าน้องเสียชีวิตเนื่องจากคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนเพิ่งจัดซื้อมาใหม่นั้นระเบิดแต่สุดท้ายเพื่อนนักเรียนรับสารภาพนะคะว่าปืนลั่นใส่น้องค่ะ
ครับเรื่องนี้เราจะไปสอบถามจากหมอหมูนะครับว่าการที่มีแผลจากปืนลั่นหรือว่าตั้งใจยิงเนี่ยจะต่างกันยังไงนะครับหมอหมูสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับครับผม
ครับหมอหมูครับเหตุสลดใจที่เกิดขึ้นกับนักเรียนที่ลาดปลาดุกจังหวัดนนทบุรีหมอหมูดูแล้วเหตุการณ์นี้เกิดจากเหตุปืนลั่นแบบที่ตำรวจเขาบอกมาหรือเป็นการตั้งใจยิงครับหมอครับ
ครับผมคือในกรณีของลั่นเนี่ยนะสองรูปแบบนะ
ครับ
มีปืนลั่นในรูปแบบที่มือไม่ได้สัมผัสปืนกับในรูปแบบที่มือสัมผัสปืนซึ่งโดยส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยที่เราเคยได้ยินข่าวกันมานะครับเกี่ยวกับเรื่องปืนลั่นเนี่ยเป็นเรื่องของมือสัมผัสปืนทั้งนั้นนะครับ
ครับ ครับ
กรณีแบบมือไม่สัมผัสปืนเหมือนกรณีนี้เนี่ยเจอได้ยากมากนะครับเนื่องจากว่าโดยปกติเนี่ยมือสัมผัสปืนเนี่ยก็อย่างกรณีข่าวไม่นานนี้
ครับ
นะครับมีการจับปืนเอามาเล่นนะครับแล้วก็ไม่ทราบว่ามีกระสุนปืนอยู่ภายในแล้วเกิดปืนลั่น
ครับ
อย่างกรณีแบบนี้ก็จะเจอได้หรือเอาขึ้นมานะครับทำความสะอาดและอาจจะกลไกนะอาจจะเกิดผิดพลาดแล้วก็ปืนลั่น
ครับ
นะครับนี่เราเจอได้แต่ในกรณีของปืนที่ตกลงไปกับพื้นนะครับตามข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยบอกว่าถ้าปืนเนี่ยไม่ได้มีการสัมผัสอยู่ไกล ขึ้นลำไว้ ในกรณีที่จะตกที่พื้นแล้วมันจะมีการลั่นเนี่ยเป็นไปได้ยากมากนะครับนั้น
ครับ
กรณี แบบที่น้องได้เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้นะครับก็ตามผู้เชี่ยวชาญในกรณีที่เป็นลักษณะของครับโอ้ได้ยากแต่ในการถ้าเกิดการตรวจทางนิติเวชทางนิติวิทยาศาสตร์หลักการสำคัญก็คือการตรวจเกี่ยวกับเรื่องของวิถีกระสุนนะครับว่าวิถีกระสุนกับวิถีของบาดแผลเนี่ยมันเข้ากันได้หรือไม่อันที่สองตรวจเรื่องของระยะยิงครับถ้าเป็นระยะยิงในลักษณะมีคราบเขม่าติดอยู่รอบบาดแผลมีรอยทับปากกระบอกปืนอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ลักษณะของการเกิดปืนลั่น
ครับ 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 ครับ
จากการตกไปพื้นแน่นอน
ครับ
หรือแม้กระทั่งสุดท้ายก็คือการตรวจคราบเขม่าวดินปืนที่มือนะครับของน้องคนที่เป็นผู้ต้องสงสัย
ครับ
เนื่องจากในกรณีดังกล่าวเนี่ยกล่าวอ้างว่าปืนตกไม่ได้ นะฮะไม่ได้มีการสัมผัสปืนเพราะฉะนั้นต้องไม่เจอคราบเขม่าวดินปืนที่มือ
ครับ
ถ้าเจอคราบเขม่าวดินปืนที่มือเนี่ยอันเนี้ยก็น่าต้องสงสัยว่าอาจจะเป็นลักษณะของการจับปืนแล้วเกิดมีการยิงลักษณะการยิงแบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับครับผม
ครับ ครับหมอครับปืนที่ คนที่ก่อเหตุเนี่ยน้องคนที่ก่อเหตุบอกว่าลั่นเนี่ยก็คือห่อไว้ในเสื้อแล้วเสื้อเนี่ยตกลงไปกับพื้นเราไปพิสูจน์จากเสื้อได้ไหมครับว่ามีเขม่าวดินปืนติดในเสื้อไม่ได้ติดในมือน้องเนี่ยครับ
ครับอันนั้นก็เป็นส่วนสำคัญด้วยครับเพราะว่าในคือเรื่องของมือต้องไม่มีแล้วในขณะเดียวกันที่เสื้อเองเนี่ยจะต้องมีร่องรอยของคราบเขม่าวดินปืนแล้วก็มีร่องรอยของกระสุนปืนบาดแผลของร่องรอยของกระสุนปืนเนี่ยนะครับเพราะว่ามันลักษณะการ หล่นลงไปพร้อมกับเสื้อเพราะฉะนั้นพอตอนยิงออกมาเนี่ยกระสุนปืนต้องผ่านเสื้อออกมาด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นส่วนที่ต้องตรวจที่เสื้อด้วยเป็นสำคัญครับ
ครับ ครับ ครับหมอครับจากปืนที่เห็นเป็นปืนไทยประดิษฐ์เป็นแบบปืนที่ทำขึ้นมาเองแล้วก็ไม่ได้มีเซฟไม่ได้มีอะไรมีแค่ไกแล้วก็มีด้ามปืน ปืนแบบนี้ไม่ได้ปลอดภัยอะไรตกเนี่ยมีสิทธิ์ลั่นได้ง่ายถูกไหมครับ
ถูกต้องครับแต่ประเด็นก็คืออย่างนี้ครับในส่วนตัวเนี่ยคืออยู่กับเรื่องของอาวุธปืนนะครับเขียนตำราเรื่องปืนอะไรต่างๆอาวุธปืนที่เป็นลักษณะไทยประดิษฐ์เนี่ยเราเจออยู่บ่อยนะแล้วก็จริงๆมันพัฒนามาจากปืนปากกา
ครับ ครับ ครับ
เพราะปืนปากกานั่นคือเขาจะมีลักษณะของตัวสปริงที่เป็นตัวดึงขึ้นมานะฮะเพื่อที่จะทำให้เกิด
ครับ
ลักษณะของการที่มีแรงแล้วก็ดีดไปที่ตรงบริเวณท้ายของกระสุนปืนเขาเรียกว่าขึ้นนกนะฮะเพราะฉะนั้นพอขึ้นนกมาเนี่ย
ครับ ครับ
มันถึงจะมีการลั่นไกและถึงจะยิงออกเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติถ้าปืนเนี่ยพร้อมจะยิงก็คือขึ้นนกแล้วก็กดลั่นไก
ครับ ครับ
ถ้าไม่ได้มีการขึ้นนกนะฮะ ไม่มีการดึงสปริงปืนเนี่ยต่อให้ตกยังไงมันก็ไม่ลั่นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีดังกล่าวเนี่ยมันจึงต้องมีการขึ้นนกก่อนนะครับนั่นก็คือพร้อมที่จะยิง
ครับ ครับ
ส่วนมือเนี่ยจะไปเหนี่ยวไกโดนหรือไม่เหนี่ยวไกโดนเนี่ยก็ขึ้นแต่ละกรณีบางผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นปืนไทยประดิษฐ์ที่ทำให้ลักษณะของการเหนี่ยวไกเนี่ยมันเหนี่ยวแล้วคือเหนี่ยวโดนสัมผัสไม่มากแล้วมันก็ลั่นได้เนี่ยคืออ่อนเกินไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะตกแล้วก็ลั่นได้แต่ถ้าเกิดมันแข็งมากเนี่ย
ครับ ครับ
ตกไปก็ไม่ลั่นอีกนะฮะ
ครับ
ค่ะ
มันต้องใช้นิ้วเนี่ยเข้าไปเกี่ยวเท่านั้นมันถึงจะเกิดการลั่นไกออกไปได้
ครับ
เพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อของปืนที่ผู้เชี่ยวชาญด้านปืนเนี่ยก็จะมาตอบได้ว่าลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นได้หรือไม่ครับ
ครับหมอครับหมอทราบไหมครับว่าเข็มแทงชนวนหรือว่านกปืนของปืนไทยประดิษฐ์ที่เป็นเหมือนปืนปากกาเนี่ยมันสามารถที่จะขึ้นแล้วค้างเอาไว้หรือว่าต้องใช้ในทันทีครับ
โดยปกติขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะก็คือมันค้างอยู่มันลักษณะสปริงนะฮะค้างเอาไว้เป็นตัวล็อกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะปลดล็อกเนี่ยมันต้องใช้มือไปปลดล็อกนะฮะปลดลงมา
ครับ ครับ
ต้องปลดลักษณะเบานะฮะไม่งั้นถ้าเกิดปลดแล้วมันเกิดสปริงดีดเนี่ยมันก็คือเกิดการลั่นยิงเลยทันที
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการปลดเนี่ยสามารถปลดได้ครับแต่ต้องปลดออกในลักษณะที่ไม่ทำให้เกิดการกระแทกที่บริเวณตัวท้ายของกระสุนปืนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้การขึ้นนกเอาไว้เนี่ยคือโดยปกติโดยทั่วไปเนี่ยการขึ้นนกในปืนที่เป็นปืนไทยประดิษฐ์เนี่ยนั่นคือขึ้นนกพร้อมยิงฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาขึ้นนกเอาไว้ค้างไว้เฉยๆเนี่ยแล้วก็พกพาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่กระทำเพราะว่ามันมีโอกาสลั่นได้สูงครับ
ครับหมอครับจากวิถีของกระสุน มุมการยิงและก็บาดแผลเนี่ย บอกได้ไหมครับว่าเป็นลั่นหรือว่ายิงครับ
คือในกรณีแบบนี้เนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับตัวของผู้ต้องหานะครับที่เป็นการกล่าวอ้างก่อนถ้าผู้ต้องหากล่าวอ้างตามข้อมูลบอกปืนเนี่ยตกลงไปที่พื้นแล้วเกิดการลั่นแล้วก็ยิงขึ้นนะครับวิถีมันก็จะต้องลักษณะจากยิงจากล่างขึ้นไปข้างบน
ครับ ครับ
แล้วก็ทะลุขึ้นไปอันนี้ก็ต้องไปดูที่ตัวของน้องผู้เสียชีวิตนะครับว่าตัวบาดแผลเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
ตามข้อมูลเนี่ยคือทางเข้าคิ้วทางด้านซ้ายแล้วก็ทะลุตรงท้ายทอยซึ่งมันมีลักษณะขนาน แล้วมันบอกว่าลักษณะของน้องเนี่ยนะครับนั่งอยู่เนี่ยหันกลับมา หน้า แล้วมีการก้มลงหรือไม่หรือมีการขยับตัวหรือไม่ตรงนี้มันก็เป็นการที่ต้องสอบพยานแวดล้อมด้วยนะครับว่าลักษณะตอนที่ถูกยิงเนี่ยก้มหน้าลงหรือหน้าตรง
ครับ ครับ ครับ
นะครับถ้าก้มหน้าลงมีโอกาสความเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดหน้าตรงเนี่ยการยิงเนี่ยมันจะเฉียงขึ้นนะครับคิ้วแล้วจะทางศีรษะ
ครับ ครับ
ซึ่งพวกนี้มันขึ้นอยู่กับคำ ทั้งตัว
ครับ
ต้องพยานแวดล้อมทั้งหมดนะครับที่จะต้องให้ปากครับผม
ครับ ครับเอาละครับหมอครับขอบพระคุณครับที่มาให้ความรู้ครับ
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับหมอครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมเลยครับครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ